เหตุการณ์สมัยสามก๊กครับ กับฉินซีฮ่องเต้อันไหนเกิดก่อนกัน ฉินซีฮ่องเต้ครับเกิดก่อนนะ แต่ว่าเรื่องที่เราจะพูดวันนี้นะครับคือสมัยก่อนหน้านั้นอีกนะฮะประเทศจีนเนี่ยเขามี เขามีราชวงศ์มานานแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ราชวงศ์ซางนะครับราชวงศ์โจวตะวันตกราชวงศ์โจวตะวันออกนะครับแล้วก็มีสมัยยุคชุนชิวเขาเรียกว่ายุคชุนชิวนะครับแล้วก็สมัยจ้านกัวนะฮะยุคชุนชิวเนี่ยอยู่ระหว่าง ก่อนคริสตศักราชนะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ถึงสี่หกเจ็ด สี่ร้อยหกสิบเจ็ดปีก่อนคริสตศักราชนะฮะ แล้วก็มาสมัยจ้านกัวนะฮะแล้วก็สมัยราชวงศ์ ฉินนะครับแล้วก็ช่วงนั้นแหละฮะมีฉินซีฮ่องเต้นะครับที่สร้างกำแพงเมืองจีนนะครับ นั่นก็ประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดปีก่อนคริสตศักราชนะฮะ แล้วก็มาราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ฮั่นตะวันตกราชวงศ์ฮั่นตะวันออกแล้วก็มาถึงยุคสมัยสามก๊กอ่าสามก๊กเนี่ยที่มีเล่าปี่กวนอูเตียวหุยอะไรเนี่ยนะฮะมีโจโฉนะครับ ผ่านจาก ราชวงศ์ฉินเนี่ยมาประมาณเกือบสี่ร้อยปีนะฮะก็ประมาณคริสตศักราชที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับก็เริ่มมีโจรกบฏโพกผ้าเหลืองอะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย ที่เราจะพูดกันก็คือ ยุคชุนชิว คืออะไร ยุคชุนชิวตั้งแต่ปีเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับก่อนคริสตศักราชนะครับถึงสี่หกเจ็ดเนี่ยนะฮะ เขาก็ มี นักปราชญ์เกิดขึ้นหลายคนมากเลยนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับก็เล่าให้ฟังเลยนะฮะ มีนักปราชญ์ท่านแรกนะครับชื่อว่า เจ้าชายสิทธัตถะ เกิดเมื่อหกร้อยยี่สิบสามปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ท่านถัดมาชื่อว่า เล่าจื้อนะครับท่านเล่าจื้อเนี่ยคือเจ้าศาสดาของลัทธิเต๋าเนี่ยนะฮะหกร้อยสี่ปีก่อนคริสตศักราชแล้วก็มีท่านขงจื้อครับ ขงจื้อรู้จักไหมขงจื้อ ดูดูหนังจีนโจเหวินฟ้าบ้างนะเนี่ยขงจื้อนะครับห้าร้อยห้าสิบเอ็ดปีก่อนคริสตศักราชนะครับและอีกท่านหนึ่งท่านที่สี่นะครับ คือ ซุนวู อ่านี่เราจะพูดถึงสี่ท่านนี้นะฮะเจ้าชายสิทธัตถะนะครับที่เกิดเมื่อหกร้อยยี่สิบสามปีก่อนคริสตศักราชนะครับก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ หนังสือภาษาอังกฤษเขาเขียนว่าเป็นนักปราชญ์นะครับก็จริงๆท่านก็คือศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะต่อมาก็มีพอพอท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะฮะอายุได้สิบเก้าปี นะครับท่านเล่าจื้อเพิ่งเกิด อ่าท่านเกิดยุคเดียวกันพอพระพุทธเจ้าอายุสิบเก้านะฮะท่านเล่าจื้อเพิ่งเกิดเสร็จแล้วพอ พอเล่าจื้อ อีกอายุได้ห้าสิบสามนะครับขงจื้อก็เพิ่งเกิดครับอ่าและอีกหกปีถัดมานะครับหลังจากขงจื้อเกิดเนี่ยซุนวูก็เกิดขึ้นมาครับ อ่าวันนี้เราไม่พูดถึงศาสนาพุทธนะครับเราก็ พูดถึงท่านเล่าจื้อแล้วกันนะฮะ พูดถึงสามคนสามนักปราชญ์นะครับ ที่อยู่ในยุคสมัยชุนชิวนะครับ ท่านเล่าจื้อเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนฉลาดพอเกิดมาก็เป็นคนฉลาดนะครับแล้วก็รับราชการนะครับ พอถึงยุคหนึ่งท่านก็เบื่อเบื่อหน่ายการคอร์รัปชันนะครับแล้วก็บอกว่าท่านก็เลยขี่ควาย ออกไปนอกเมืองทางทิศตะวันตกนะฮะในภาพภาพส่วนใหญ่ที่ที่พูดถึงท่านเล่าจื้อเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง ขี่ควายนะครับ เคยเห็นไหมเอาภาพขึ้นมาหน่อยฮึบ <laughs> นั่นนะฮะ <coughs> พอเดินท่านขี่ควายออกไปเรื่อยๆนะครับก็ไปเจอในด่านคนหนึ่งในด่านที่เหมือนกับประตูเมืองเนี่ยกำลังจะออกไปเนี่ยในด่านจำได้ครับก็บอกว่าท่านเล่าจื้อท่าน ช่วยเขียนตำราให้พวกเราสักเล่มหนึ่งก่อนได้ไหมก่อนที่ท่านจะจากไปนะครับท่านก็เลยเขียนตำราให้หนึ่งเล่มนะครับตำราเล่มนั้นมีตัวหนังสือประมาณ ห้าพันห้าร้อย ตัวอักษรนะครับ ชื่อว่าเต๋าเต๋อจิงนะครับหรือว่าคัมภีร์เต๋าเต็กเกงหรือว่าคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือพูดได้หลายแบบเหลือเกินนะฮะเราก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่าจะต้องพูดเต๋าเต๋อจิงหรือว่ายังไงนะครับมีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดบทครับ แล้ว ท่านผู้นั้นก็เลยเก็บเอาไว้นะครับเวลาผ่านไปห้าร้อยปีครับตำรานี้เพิ่งมาเปิดเผยออกมานะครับแล้วก็ปรากฏว่าลัทธิเต๋าเนี่ยพูดถึงเรื่องความจริงอ่า อยากรู้ไหมมันคืออะไรความจริงคือความ ไม่มีรูปร่างสิ่งที่สัมผัสไม่ได้นะครับเขาบอกว่า เต๋าเนี่ยคือรูปสี่เหลี่ยมแต่ไม่มีมุม เป็นโถใบใหญ่ๆแต่ปั้นไม่เสร็จเสียงดังแต่ไม่มีคำพูดเป็นสังขารใหญ่แต่ไม่ปรากฏรูปอ่านี่คือเต๋าฮะฟังแล้วก็งงๆนะครับจริงๆเต๋าเนี่ยคือถ้าเกิดใครเคยดูหนังจีนที่มีรูปบูตึงนะที่เป็นกลมๆแล้วก็มีครึ่งหนึ่งเป็นขาวครึ่งหนึ่งเป็นดำเคยเห็นใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลางมีจุดขาวในใน กลมหยดน้ำสีดำมีจุดดำในหยดน้ำสีขาวอันนั้นแหละเขาบอกว่าทั้งสองสิ่งนั้นน่ะไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน แต่และทั้งสองสิ่งก็ไม่ได้แยกออกจากกัน ฟังแล้วงงไหมฮะนี่คือปรัชญาครับนักปรัชญาคือพอท่านบรรลุไปแล้วเนี่ยก็จะพูดอะไรที่ที่หลายๆคน อาจจะต้องศึกษาเยอะหน่อยถึงจะรู้รู้จักนะครับทุกอย่าง มีหยินกับหยางอยู่ในตัวเอง อ่าบางอย่างก็เป็นหยินบางอย่างก็เป็นหยางครับเขาบอกว่า สีดำเนี่ยเป็นเหมือนหญิงหยินหยินก็แปลว่าเย็นหยินเนี่ยแล้วก็เป็นเหมือนผู้หญิงอ่าทีนี้ก็บอกว่าไม้เนี่ยเป็นหยินเป็นธาตุเย็นแต่เมื่อโยนไม้เข้ากองไฟเนี่ยไม้ก็กลายเป็นธาตุไฟได้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรูปได้ไม่ยึดติดรูปแบบ นี่คือลัทธิเต๋าครับ
ร่วมศึกษากลยุทธ์แบบต่างๆ อย่างผู้บริหารมืออาชีพกับหลักสูตร การคิดอย่างมีกลยุทธ์ โดยอาจารย์ Damrong Pinkoon หลักสูตรที่จะพาคุณคิดนอกกรอบ ออกนอกเหลี่ยมแบบนักคิด วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สนับสนุนรายการโดย Rester เก้าอี้นวดอัจฉริยะที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ High Balance เค ดี ที เอ็กซ์ Plus ซี เอ็ด คิดถึงหนังสือคิดถึง ซี เอ็ด มหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านเล่าจื้อนะครับบอกว่า ผู้ใด รู้จักผู้อื่น ผู้นั้นเป็นบัณฑิตแต่ผู้ใดรู้จักตนเองเป็นผู้ตื่นแล้วนะครับตื่นยังเนี่ย ยังไม่ยืนอยู่แถวนี้ต้องตื่นแล้วนะครับ นะฮะ ท่านเล่าจื้อนะครับบอกว่า ผู้ใด รู้จักผู้อื่น ผู้นั้นเป็นบัณฑิต แต่ผู้ใดรู้จักตนเองเป็นผู้ตื่นแล้วนะครับตื่นยังเนี่ย ยังไม่ยืนอยู่แถวนี้ต้องตื่นแล้วนะครับ นะฮะ คนหลายคนเข้าใจผิดนะฮะในแถวนี้ก็มีนะหนังสือพวกพวก เกี่ยวกับลัทธินะฮะศาสนาอะไรพวกนี้นะฮะก็บอกว่าเต๋ากับเซนเนี่ยจะคล้ายๆกันลัทธิเซนเนี่ยนะฮะคือ ศาสนาพุทธนิกายเซน ศาสนาพุทธเผยแพร่ไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจริญที่ประเทศญี่ปุ่น ทางญี่ปุ่นก็คนญี่ปุ่นก็เข้าใจว่า มันเป็น เซนเนี่ยคือความว่างเปล่าอ่าเซนเนี่ยคือซาโตริซาโตริคือญาณอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อไม่มีซาโตริก็ไม่มีเซนนะครับ ซาโตริก็คือการรู้จักชีวิตนะครับ และสรรพสิ่งทั้งปวง ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ความรู้เชิงเหตุผลทั้งหลายเนี่ยนะครับ ในมุมมองที่ผม รู้จักเรื่องเซนอันนี้มานะครับ ผมก็บอกว่า คนเราเนี่ย ปรารถนาที่จะมีเงินเยอะๆนะครับทำงานหาเงินเนี่ยฮะนั่งทำงานหลังโคตรหลังแข็งหาเงินนะครับนำเงินไปลงทุนต่างๆ เพื่อที่จะได้ผลกำไรได้เงินมานะครับ แต่เมื่อมีเงินแล้ว กลับไม่มีความสุขครับ นั่นน่ะสิ แล้วเราจะหาเงินไปทำไม ถูกไหมตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะเราก็ทุกคนก็พยายามหาเงินนะเพื่อที่จะซื้อรถซื้อบ้านซื้อเสื้อผ้าอะไรใหม่ๆ ให้มันสบายมีชีวิตสบายขึ้นนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเรากลายเป็นคนไม่มีความสุขอะ่ะ แล้วเราจะหาเงินไปทำไมนะครับ วิธีที่ทำให้เราหาเงินได้มานะครับ ของบางคนเนี่ยนะครับ กลับ เป็นวิธีที่ไร้คุณธรรมนะฮะไร้จรรยาบรรณก็มีนะครับโกหกหลอกลวงเพื่อที่จะได้เงินมานะครับ หรือว่าโกงโกงคนนู้นโกงคนนี้โกงบ้านโกงเมืองนะครับ เพียงหวังเพื่อจะได้เอาตัวรอดเท่านั้นนะครับ ก็เป็นคนเห็นแก่ตัวนะฮะเมื่อการทำงานผิดหลักธรรม ผิดหลักการผิดจรรยาบรรณเนี่ยเงินที่ได้มาก็ไม่อาจให้ก่อก่อให้เกิดความสุขได้นะครับ ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลย เวลาเขียนหนังสือ How to ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เลยมีสองมุมมองนะครับ มุมมองหนึ่งที่ที่เขียนเป็นหนังสือธุรกิจ ที่มีขายอยู่เนี่ยนะฮะหรือว่าเรื่องพูดเรื่องนี้เรื่องธุรกิจเนี่ยนะฮะแต่อีกมุมหนึ่งผมก็เขียนเรื่อง ปรัชญาชีวิตนะครับเป็น life philosophy นะครับหรือว่าเป็น working philosophy นะครับว่าปรัชญาในการทำงานแล้วก็ปรัชญาในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงนะครับทำงานแล้วมันก็ต้องมีความสุขสิถูกไหมฮะลองไปอ่านดูนะครับมีหลายเรื่องเลยฮะมีเรื่องหนึ่งชื่อว่าความสุขเลยนะครับ หนังสือขึ้นมาเลยนะครับ ฟาร์มสุขนะครับ ไม่ได้ไม่ได้สะกดผิดนะฮะฟาร์มที่แปลว่าฟาร์มฟาร์มจระเข้อย่างนั้นนะฮะ ตั้งใจเขียนนะฮะบางคนก็ไม่รู้นะครับมาเขียนใน Facebook นะครับบอกว่าทำไมถึงต้องพูดภาษาไทยให้ผิดด้วยผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้พูดภาษาไทยให้ผิดแต่ว่า ในหนังสือเรื่องฟาร์มสุขเนี่ยมันมีความสุขเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งผมเลยเรียกมันว่าเป็นฟาร์มอ่าที่ที่มีจระเข้เยอะๆก็เป็นฟาร์มจระเข้ใช่ไหมที่มีสตรอเบอรี่เยอะๆนอกจากเรียกว่าไร่สตรอเบอรี่ใช่ไหมเขาก็เรียกฟาร์มสตรอเบอรี่อะไรแบบประมาณนี้นะฮะผมก็เลยเรียกเล่มนั้นว่าฟาร์มสุขนะครับ ในยุคชุนชิวนะครับ ก็สี่นักปราชญ์นะครับที่แบบ สุดยอดของโลกที่ทำให้ เวลาผ่านมา สองพัน กว่าปีเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ยังจดจำบันทึกที่ท่านเขียนเอาไว้ได้นะครับแล้วก็เป็นผู้นำ ทางด้านความคิดนะครับ พระพุทธเจ้าครับก็ ค้นพบ ทางสว่างนะครับ แล้วก็สอนคนหลายๆคนนะครับว่าให้ค้นพบทางสว่างยังไงนะครับ ส่วนท่านเล่าจื้อเนี่ยก็พบทางสว่างของตนเองนะครับท่านขงจื้อกับท่านซุนวูนะครับก็เป็นนักปราชญ์นะครับที่เข้ามาอยู่ในวงการเมืองอ่าทีนี้ท่านขงจื้อเนี่ยก็เลยเป็นคนที่สอน กลายเป็นตำราที่ท่านเขียนเนี่ยนะครับ สอนเพื่อช่วยคน ที่ดำรงชีวิต ด้วยการบริหารอย่างความซื่อสัตย์เที่ยงตรง มีความสุขุมรอบคอบนะครับมีคำสอนคำหนึ่งที่ท่านบอกเอาไว้นะครับว่า จงอย่าเพิกเฉยต่อบาป หรือสิ่งหยาบช้านะครับเพราะว่าบาปนั้น บางเรื่องถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยเพราะสิ่งเล็กน้อยนั้นอาจจเจริญเติบโตขึ้นไปจนแก้ไขไม่ได้ อ่านี่คือคำพูดของขงจื๊อคำหนึ่งนะครับคำสอนที่สองนะครับคือการศึกษาที่ปราศจากความคิด ก็เสียกำลังเปล่านะครับความคิดที่ปราศจากการศึกษายิ่งสูญเสียกำลังหนักลงไปอีก ดังนั้นเนี่ยหมายหมายถึงว่าผมเข้าใจของผมเองนะฮะว่าท่านก็หมายถึงว่าเวลาจะสอนใครหรือว่าจะ อบรมสั่งสอนหรือว่าจะมีการศึกษาการค้นคว้าตำราเนี่ยต้องให้คนนั้นเนี่ยคิดด้วยไม่ใช่สอนให้เขาไปท่องท่องท่องจำจำจำอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยคือจะต้องมีการคิดไม่อย่างนั้นเราก็จะเสียกำลังไปเปล่าๆนะครับ คำสอนที่สามนะฮะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนนะครับ ท่านก็เชื่อว่าคนเราเนี่ยมันจะต้องมีความพยายามความฉลาดความขยันนะครับถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับคำสอนคำที่สี่ของท่านขงจื้อที่ผมชอบนะครับ การเดินหมากรุกยังต้องคิด แล้วเดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร อ่าอันนี้เท่มากเลยนะครับคำสอนที่ห้านะครับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด คำสอนที่หกนะครับของท่านขงจื้อนะครับ ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วตนเองได้ นะครับคำสอนที่เจ็ดนะครับท่านขงจื้อบอกว่าเฉพาะผู้ที่มีปัญญาสูงส่งกับคนโง่เขลามากเท่านั้นที่เราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเขาได้ อ่าก็มีสองคนนะครับที่เราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะครับ คำสอนที่แปดนะครับการยอมรับว่าไม่รู้นั้นคือ ความที่รู้แล้ว อืมการยอมรับที่เราไม่รู้นั้นเนี่ยคือการที่เรามีความรู้แล้วนะครับ สิ่งที่แข็งแรงที่สุดเอาชนะได้ด้วยสิ่งที่อ่อนโยนที่สุด อันนี้ก็คือการเอาอ่อนชนะแข็งหรือว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ นกทำรังให้ดูไม้ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ นะครับนี่คือคำสอนของท่านขงจื้อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องอันที่สิบนะฮะที่ผมชอบนะฮะ การมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าไหร่ ไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือ เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เท่ไหมครับ เท่มากนะครับ
ร่วมศึกษากลยุทธ์แบบต่างๆ จากผู้บริหารมืออาชีพกับหลักสูตร การคิดอย่างมีกลยุทธ์ โดยอาจารย์ Damrong Pinkoon หลักสูตรที่จะพาคุณคิดนอกกรอบ ออกนอกเหลี่ยมแบบนักคิด วันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สนับสนุนรายการโดย นายอินรู้ใจนักอ่านบริการประทับใจ บี ทู เอส รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Brighten your mind เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
บทแรกเนี่ยเขาบอกว่าการประเมินสถานการณ์นะครับ ผู้นำ ถ้าเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องรู้จักการประเมินสถานการณ์
เลสเตอร์ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ เปิดตัว Mars นวัตกรรมการนวดแห่งทศวรรษ พร้อมชูโดมปกรณ์ลำตัวแทนคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ Limited Edition เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว พิเศษด้วยสุดยอดนวัตกรรม Music Synchronize ที่ดีไซน์มาให้การนวดประสานรับกับทุกจังหวะดนตรี พร้อมเปิดตัวโดมปกรณ์ลำร่วมแสดงศักยภาพของระบบการทำงานอัจฉริยะ ที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ พิสูจน์ประสบการณ์ผ่อนคลายเหนือระดับไปกับทุกๆสัมผัสประทับใจด้วย Mars
มาถึงนักปราชญ์อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านที่สี่นะครับ คือท่านซุนวูนะครับ ซุนวูเนี่ยมีมิตรสหายเป็นบัณฑิตมากมายนะครับ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นขุนนางระดับสูงนะครับ ชื่อว่าอู้จื้อชวีนะครับ ก็พยายามแนะนำท่านซุนวูเนี่ยให้ท่านเจ้าเมืองแคว้นอูเนี่ยนะครับ หลายครั้งนะครับ ท่านเจ้าเมืองก็ไม่ให้พบสักทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าท่านเจ้าเมืองก็บอกว่าเนี่ย เจ้าแนะนำ คนที่ชื่อซุนวูให้ข้าเนี่ยทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วนะข้าจำได้ ไหนพาเขามาพบข้าหน่อยสิอ่าทีนี้ก็พามาพบนะครับ เมื่อท่านซุนวูได้พบกับท่านเจ้าเมืองแคว้นอูครั้งแรกนะครับ นั่นเป็นการเปิดเผยครั้งแรกของ ตำราที่ชื่อว่าซุนวูปิ่งฟ้านะครับ เป็นตำราพิชัยสงครามที่ใช้กันทั้งโลกตั้งแต่สมัยนู้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ซุนวูปิ่งฟ้านะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะซุนวูปิ่งฟ้าพูดภาษาไทยเลยแล้วกันนะฮะมีทั้งหมด สิบสาม บทนะครับ แบ่งเป็น ห้า หลักใหญ่ๆนะครับหนึ่งเกี่ยวกับ philosophy นะครับ ก็คือเรื่องหลักการปรัชญาแนวคิดหลักธรรมนะครับ อันถัดมานะครับก็บอกว่าเกี่ยวกับสวรรค์นะครับ เกี่ยวกับ heaven นะครับ สวรรค์หรือว่าดินฟ้าอากาศนะครับ หมวดที่ห้าเนี่ยเกี่ยวกับ พื้นที่ภูมิประเทศหรือเรื่อง Earth นะฮะ เรื่อง Earth เรื่องสมรภูมิเนี่ยนะครับ หลักการที่สี่นะครับที่พูดในนั้นก็คือว่าเรื่อง leader นะครับ ก็คือเรื่องผู้นำ ขุนพล แม่ทัพนายกอง ผู้บริหารนะครับ อันที่ห้าก็คือกฎระเบียบวินัย แล้วก็วิธีบริหาร จบฮะ นี่คือที่เล่ามาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยจะเล่าเรื่องท่านซุนวูเนี่ยนะครับ พูดไปถึงยุคชุนชิว ยุคนู้นยุคนี้นะฮะจะเล่าเรื่องซุนวูเนี่ยนะฮะปรากฏว่าโปรดิวเซอร์รายการบอกว่าหมดเวลาแล้วครับ <laughs> เล่ามาตั้งนานเนี่ยยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะฮะ เริ่มต้นให้นิดนึงแล้วกันว่า บทแรกเนี่ยเขาบอกว่าการประเมินสถานการณ์นะครับ ผู้นำ ถ้าเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องรู้จักการประเมินสถานการณ์การประเมินสถานการณ์เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย หลักการบริหารเขาเรียกว่า thinking บวก planning บวก decision making อ่านี่คือบทที่หนึ่งเลยนะฮะ เล่ายาวมากเลยนะครับ การประเมินสถานการณ์เนี่ยนะครับเอาข้อแรกไปก่อนนะฮะวันนี้นะฮะที่เหลือเนี่ยไปต่อสัปดาห์หน้านะครับ คือมีคนเขียนถามผมใน Facebook ครับว่า อาจารย์ครับ อาจารย์เก่งด้านการตลาดใช่ไหมครับ ผมถามหน่อยครับว่าผมจะเริ่มต้นตรงไหนดีอยากทำธุรกิจซื้อมาขายไป หรือผลิตก็ได้ครับ แต่ผมยังไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับแล้วผมก็ไม่มีความรู้เรื่องด้านการจัดการเลยครับ แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเริ่มตรงตรงไหนดีนะครับทีนี้ ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่ามันเหมือนกับตำรายุทธเนี่ยนะฮะ ตำรายุทธในการทำสงครามเนี่ยนะครับหนึ่งคือคุณจะต้องรู้จักการประเมินสถานการณ์ แล้วมันยังไงอ่ะ เออทีนี้ พอถามมาแค่นี้นะ ผมพูดตรงๆเลยนะ ว่าข้อมูลมันไม่เพียงพอในการตอบนะครับ ให้ผมตอบแบบตาม ตามที่ท่านถามมานะครับว่า ท่านจะทำอะไรดีท่านยังไม่รู้เลยว่าจะผลิตหรือจะซื้อมาขายไปนะครับท่านไม่มีความรู้เรื่องการจัดการเลยนะครับผมก็แนะนำอย่างนี้ฮะสมมุติว่าเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ที่นี่นะฮะเราต้องการจะข้ามฟาก ข้ามทะเลนะครับข้ามทะเลไปที่เกาะแห่งหนึ่งอ่าสมมุติว่าเราจะต้องข้ามไปทะเลเลยนะฮะ หนึ่ง ท่านว่ายน้ำไม่เป็น สองท่านไม่มีเรือ สามท่านพายเรือไม่เป็น ท่านลองคิดเอาดูครับว่า ท่านจะข้ามจากจุดนี้ไปจุดนั้นได้อย่างไร <laughs>